โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วอล์กของผมเองนะฮะ ตอนนี้เราได้ออกเดินทางและถึงเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราอยู่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่ริมครับ หรือว่าบ้านแม่สลวงนั่นเองครับ มาถึงเราก็ได้รับประทานอาหารกลางวันหรือว่าอาหารเช้าของใครหลายๆคนนะฮะ อันนี้เป็นอาหารข้าวผัดทะเลของผมเนี่ยจะเป็นข้าวผัดหมูครับ เขี่ยไปเขี่ยมาเจอแล้วครับข้าวผัดหมูแม่ก็นึกว่าจะไม่มีหมูให้กินซะละ ออกมาตอนรับประทานอาหารเสร็จเพื่อนๆก็ออกมาเตะบอลนะฮะออกกำลังกายเพราะว่าอากาศดีมากเลยครับ นี่ครับ โรงเรียนบ้านสลวงในฮะ จะบอกให้นะครับเป็นโรงเรียนเก่าของอาจารย์ส่งเสริมของเรานั่นเอง และเราก็ได้มาถึงสถาบันการเงินชุมชน บ้านสลวงใน ได้ยกระดับขึ้นมาจากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ซึ่งเจ้าหน้าที่พัฒนาการจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ริม ได้มาให้แนวคิด และส่งเสริมให้คนในชุมชนมารวมกลุ่มในการออมเงิน เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตามอุดมการณ์คือช่วยเหลือตนเอง ช่วยเหลือผู้อื่น และช่วยเหลือชุมชน เนื่องจากประชาชนในชุมชนขาดทุนในการประกอบอาชีพ และไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทุนคือธนาคารต่างๆ ได้ ชืบและเราก็มาถึงวัดสิทธิทรงธรรมที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านสลวงในเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันที่เรามาถึงนั้นเป็นวันพระใหญ่พอดี บนพระวิหารนั้นมีคนในชุมชนขึ้นมาทำบุญมากมาย และหลังจากที่เราได้รับพรจากวัดไปแล้ว เราก็แวะไปเอาความรู้จาก อาจารย์ส่งเสริมสักหน่อย ในมือนั้นเป็นคัมภีร์ใบลาน ที่ในหมู่บ้านสลวงในนั้นได้เก็บสะสมมาเวลานับปี และภายในห้องนั้นมีแต่วัตถุโบราณที่มีความสำคัญ ทางด้านประวัติศาสตร์มากมาย และเรากำลังเดินทางไปกันที่ไร่สวนกัญชา และเราก็มาถึงกันที่เรียบร้อยแล้วกับไร่สวนกัญชาและกัญชง กลิ่นหอมมาก นี่เป็นต้นพันธุ์สกังที่มาจากนอก โดยรวมแล้วต้นสกังนี้ยังออกดอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และในส่วนนี้คือต้นกล้าของต้นกัญชานะครับ ในส่วนต่อจากนี้ก็มีพี่ๆวิทยากรมาให้ความรู้ในด้านความปลอดภัยและการใช้ของกัญชาและกัญชงอย่างถูกต้อง พี่ๆวิทยากรน่ารักมากครับ ก็มีทั้งของฝาก สบู่ ครีม ยานวด และนี่เป็นของฝากจากพี่ๆวิทยากรคือเอาไปต้มเป็นชากินก่อนนอนได้หลับสบาย นายพลกิจพัฒนากลั่นนำเสนอ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ